สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความงามของดอกแพรเซี่ยงไฮ้กันนะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นอกจากมีข้อดีแล้วนะคะ ก็ยังมีความสวยงาม มีหลากหลายสี ปัจจุบันก็มีสีมากมายนะคะ มีทั้งสีลูกผสมสีเหลือง นี่ ข้อดีของเราวันนี้นะคะ ในการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ กรณีที่เราขุดสระหรือว่าเป็นขุดแอ่งนะคะ ขุดดินต่างๆ แล้วทำเป็นโคกทำเป็นนูนทำเป็นสวนหย่อมนะคะ ข้อดีของแพรเซี่ยงไฮ้กว่านี้ที่เราจะบอกก็คือว่า ป้องกันการพังของหน้าดินได้นะคะ นี่ก็คือเราปลูกขอบคันแบบนี้นะคะ เมื่อดินที่เราถมใหม่นะคะ แล้วก็ปลูกเป็นคันสระคันบ่ออะไรต่างๆนะคะ เราไม่รู้จะปลูกพืชอะไรอย่างแรก เราก็สามารถปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ในการยึดหน้าดินแทนต้นหญ้าคาได้นะคะ ก็คือให้เขายึดหน้าดินให้ดินแน่น อันนี้เป็นข้อดีของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ อีกข้อหนึ่งวิธีการปลูกแล้วก็จิ้มลงไปนะคะ ใต้ดิน แบบนี้กก สังเกตไหมคะว่าแพรเซี่ยงไฮ้ของเขาก็จะมีรากฝอยเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะยึดหน้าดินไม่ให้ดินถลายลงมาจากคันที่เราขุดไว้นะคะ อันนี้เหมาะกับสวนใหม่ที่ทำขอบสระทำขอบดินต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการรักษาหน้าดินไม่ให้ลื่นถลายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความสวยงามด้วยอันนี้ก็เป็นแบบต่างๆนะคะ สีต่างๆมากมาย และที่สำคัญก็คือดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี่ชอบแสงแดดมากนะคะ ปลูกกลางแจ้ง อย่างนี้นะคะ ยิ่งร้อนยิ่งดอกสวยสีสดนะคะ และที่สำคัญก็คือจะดอกใหญ่ด้วย ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากปลูกก็อยากปลูกกันหน้าดินก็อย่าลืมต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เพราะว่าสามารถกันดินไหลดินลื่นได้นะคะ แล้วก็บางทีเราทำขอบแปลงเล็กๆ เราก็สามารถปลูกแซมได้นะคะ แล้วก็ปลูกไม้อย่างอื่น อันนี้ก็สวยงามมากนะคะ แล้วถามว่าจะรกไหม แพรเซี่ยงไฮ้จริงๆไม่ใช่ไม้รกนะคะ ถ้าเรามันขยับขยาย สายพันธุ์เมื่อมีกิ่งแก่แล้วนะคะ เราก็สามารถหัก กิ่งนี้นะคะ แล้วก็ทิ่มไปตามซอก หรือตามน้ำก็ได้นะคะ แบบนี้ เขาก็จะแตกใหม่นะคะ มันหักบ่อยๆ ก็จะ ทำให้ ได้ต้นปริมาณมากนะคะ แล้วก็ไม่รก เพราะถ้าเราปลูกแบบว่าไม่ได้หักกิ่งเลย ก็จะทำให้รกง่าย แล้วก็ ดอกของเขาเล็กลงด้วย ทุกๆ3เดือนเราก็สามารถ หรือหักกิ่งใหม่นะคะ ถ้าขยันหน่อยเราก็2เดือน เราก็ ปลูกใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการดูแลแรกๆเป็นดินใหม่ที่เราขุดนะคะ อาหารก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เราก็ไม่ต้องบำรุงอะไรมากเลยนะคะ ก็คือ ทิ่มไปอย่างเดียวแล้วก็ปลูกได้เลย ถ้าปลูกครั้งที่2หลังจากดินเขาเริ่มแน่น วิธีการดูดินแน่นไม่แน่นนะคะ ก็คือ ถ้าดินของเขาอยู่ตัวเขาจะไม่มีระแหงแบบนี้นะคะ เราก็หันไปปลูกพืชอย่างอื่นได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ น่าปลูก แล้วก็สวยด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tangmo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ